กราบสวัสดีคนชาวราศีสิงห์นะคะ มาเจอเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยพยากรณ์อีกแล้วนะคะอ่าก็ห่างหายไปนานในเป็นเดือนนะคะน่าจะเดือนกว่าได้นะคะ ชาวราศีสิงห์คะหมอขออภัยจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้งานหมออ้อย มีเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ ธุรกิจเยอะจริงๆนะคะ ช่วงเดือนที่แล้วหมอไม่ได้อัพคลิปของชาวราศีสิงห์ไป แต่คลิปนี้นะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หมอจะอัดคลิปให้แบบเต็มที่เลยนะคะ ชาวราศีสิงห์คะ โดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์นะคะ คลิปนี้จะเป็นเฉพาะแค่ความรักความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ ถ้าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานก็อาจจะเป็นช่วงสองสัปดาห์หน้านะคะ ก็ติดตามกันต่อไปนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะก็ หมอไม่ได้ยิงว่าจะเป็นดูแบบตะวันตกหรือแบบไทยนะคะ อันนี้ดูได้ทั้งสองแบบนะ ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทย อ่า แบบดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ได้หมดเลยนะคะ ก็ใครที่ อ่า อยู่ในช่วงเกิดเดือนราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไทยแบบตะวันตก แบบลัคนาแล้วก็แบบราศีได้หมดเลยนะคะ ก็สามารถดูได้ อ่า ดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณคนเดียวนะคะ อย่าไปยึดมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียว ชาวราศีสิงห์อาจจะเข้ามาชมคลิปนี้เป็นร้อยเป็นพันก็ได้นะคะ ก็อะไรที่มันเป็นพลังงานดีพลังงานบวกก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณเศร้าเสียใจลบอะไรยังไงก็ อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดมากนะคะ ก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานก็ได้ เอาไปเป็น guideline นำทางชีวิตล่วงหน้าให้กับตัวเอง ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนำทางชีวิตให้กับตัวเองได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์คะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีสิงห์ได้ดูแบบนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่องนะคะ และก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยได้อัดคลิปดีๆให้ชาวราศีสิงห์ดูแบบนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่องเช่นกันนะจ๊ะ โอเค ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมออ้อยนะคะ ทักแชทแอดไลน์หมอเข้ามาได้นะ แอดเพิ่ม ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้ที่แถบสีแดงอยู่ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ อ่า ไอ ดี ไลน์ก็คือ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทแอดไลน์หมออ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ ค่าครูถูกมาก ถูกแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ หรือคลิก คลิกเข้าไปที่สามเหลี่ยมใต้โพสต์ข้างล่างนี้นะคะ คุณก็จะเห็น ไอ ดี ไลน์แม่หมอเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ค่าครูถูกแสนถูกของแม่หมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงนะ อัตราก็จะเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันไปได้นะคะ นะ หรือว่าใครที่มีทุนทรัพย์น้อยนะ หมออ้อยก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ก็เข้ามาสอบถามกันแล้วกัน หรือจะโทรศัพท์ก็ได้นะคะ โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วเหมือนกัน ศูนย์ เก้า แปด หก หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะคะ โทรมาขอคำแนะนำปรึกษากับหมออ้อยก่อนก็ได้นะ หมออ้อยจะจัดคิวให้นะคะ ไม่นานค่ะ ไม่เกินสองชั่วโมงหมอก็จะส่งคลิปหรือว่าโทรไลน์ก็ได้นะ ใครที่อยากจะถนัดแบบไหนนะ ไม่ว่างค่ะหมออ้อยนะคะ ถนัดเป็น เป็นคลิปได้ไหมก็ได้นะคะ หรือว่าถนัดถนัดเป็นโทรแบบ สดๆเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะอืมก็ โทรเข้ามาได้นะปรึกษากับหมออ้อยเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะมา เรามาดูค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างขอดูตัวตนของคุณหน่อยนะ อืมอะไรเนี่ย <laughs> แม่หมอแม่หมอเป็นไรเนี่ย ขอดูตัวตนของชาวราศีสิงห์ค่ะชาวราศีสิงห์ค่ะความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วคะสามใบค่ะครูบาอาจารย์คะ ใบแรกค่ะ เจมูน ใบที่สอง สามดาบอืมเกิดอะไรขึ้นคะชาวราศีสิงห์คะ อ่า รู้สึกจะพลังงานแบบ toxic แล้วนะคะชาวราศีสิงห์คะ ราชินีไม้ค่ะ อืม ชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้คุณดูเหมือนจะรู้สึกจะ toxic กับชีวิตของตัวเองคิดมากคิดไม่คิดกังวลสลตะอยู่ร่ำไปขอขยายไพ่ของสามดาบ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณดูท่าทางที่จะเป็นความรักที่สามเศร้ารักปกปิดซ่อนเร้นรักแทรกรักซ้อนรักที่มีความคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะสามดาบค่ะคืออะไรคะครูบาอาจารย์ สามดาบออกมาเป็น Hierophant แต่คุณก็ยังมี รู้สึกผิดชอบชั่วดีรู้ความถูกต้องนะคะรู้อะไรควรไม่ควรนะคุณพยายามที่จะดึงเอา ชีวิตของตัวเองกลับมาให้มันอยู่ใน ศีลธรรมอันดีงามให้มันอยู่ในสิ่งที่ถูกที่ควรได้นะคะชาวราศีสิงห์เพราะว่าหมอเห็นว่าราชินีไม้มันเป็นการปกปิดซ่อนเร้นบอกกันไม่หมดนะอาจจะเป็นความรักของคุณที่ดูเหมือนว่าอันนี้ไพ่สลับพลังงานกันได้นะคะถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองกระทำก็เป็นแฟนกระทำคุณนะคะให้ไพ่สลับพลังงานกันได้นะคะดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่าง คนใดคนหนึ่งดูเหมือนว่ามีความปิดบังซ่อนเร้นเรื่องความรักนะคะอาจจะเป็นรักแทรกรักซ้อนรักที่มีความคลุมเครือไม่ชัดเจนก็ได้นะคะทำให้คุณได้เศร้าเสียใจหรือว่าทำให้คุณได้ผิดหวังช้ำรักแต่คุณก็พยายามออกมาแล้วนะคะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความยุติธรรมกับคุณให้ความช่วยเหลือคุณนะคะคุณพยายามที่จะดึงตัวเองกลับมาอยู่ใน safe zone ของตัวเองอยู่ในความถูกต้องนะคะ สร้างพลังงานให้กับชีวิตของตัวเองนะคะอะไรผิดชอบชั่วดีคุณรู้แล้วตอนนี้นะคะคุณพยายามที่จะดึงตัวเองเฟดตัวของตัวเองออกมาให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงามนะอาจจะภาวนาขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ว่าให้ความรักของเรามันดีขึ้นหรือว่าอาจจะให้คนรักของเรากลับคืนมาหรือว่าอาจจะให้พลังงานของชีวิตของเรามันดีขึ้นมีทุกอย่างที่ perfect ขึ้นดีขึ้นมีหน้าที่การเงินการงานความรักที่ดีขึ้นกว่านี้นะคะคุณอาจจะไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณอาจจะทำตัวให้มันดีขึ้นแล้วก็ได้นะคะชาวราศีสิงห์นะคะโอเคเรามาดูพลังงานคนรักของคุณบ้างนะคะ พลังงานคนรักของคุณค่ะ ให้นึกถึงหน้าคนคนนั้นไว้นะคะชาวราศีสิงห์คะ คนรักของชาวราศีสิงห์คนที่มีประเด็นด้วยนะเป็นยังไงบ้างแล้วคะครูบาอาจารย์ขอสามใบค่ะ ถ้าคู่ไหนนะคะหรือใครที่มีความรักดีอยู่แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะแต่สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีประเด็นเท่านั้นนะคะ คนที่มีประเด็นคนที่มีความคลุมเครือไม่ชัดเจนเท่านั้นนะคะที่สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ของหมออ้อยได้นะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมอเข้ามาได้เลยนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลย ไอ ดี ไลน์แถบสีแดงนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหมออ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนแบบนี้อัปเกรดแบบนี้จะไม่พลาดในการอัดคลิปของหมออ้อยทุกๆคลิปที่ชาวราศีสิงห์เข้ามาฟังนะคะ โอเคมาเรามาดูตัวตนคนรักของคุณว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาอยากจะบอกคุณผ่านคลิปนี้ว่าอย่างไรบ้างให้กับคุณทราบคะชาวราศีสิงห์คะ อัศวินไม้ค่ะ อัศวินไม้ ใบที่สอง หนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วย คนรักของคุณเขาก็ดีนะ ราชินีถ้วยค่ะ Queen of Queen of Cup นะคะราชินีถ้วยราชินีแห่งความหวังราชินีแห่งความฝันราชินีแห่งความสำเร็จนะคะคนรักของคุณ เขาบอกว่า เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะมอบความรักดีๆให้กับคุณค่ะเขามีความรู้สึกดีเขามีความปรารถนาดีอยากจะมีพลังงานความรักที่สุขสมบูรณ์ให้กับคุณ เขารักคุณมากค่ะชาวราศีสิงห์ ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้เขารักคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากจะ ฝากข้อความผ่านคลิปนี้ให้กับชาวราศีสิงห์ได้ทราบว่า เขารักคุณค่ะเขาอยากจะมอบความสุขความอบอุ่นความสำเร็จความมั่งคั่งมั่นคงให้กับคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะมีอายุที่ เด็กกว่าคุณนะคะหรือจะจะมากกว่าคุณก็ได้แต่หมอเห็นว่าไพ่ของอัศวินไม้เขาค่อนข้างที่จะ ทำความรักครั้งนี้ให้มันประสบผลสำเร็จอย่างแน่วแน่มั่งคั่งจริงจังจริงใจด้วยนะเขาเป็นคนที่จริงใจกับคุณด้วยด้วยนะคะชาวราศีสิงห์ นะเขามองเห็นคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีความ perfect มีตำแหน่งมีหน้าที่มีการงานที่ดีเป็นคนสวยมีเสน่ห์เป็นผู้ชายที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์มีฐานะมั่นคงมีการงานที่ดีนะเขาอยากจะมอบความรักความสุขให้กับคุณค่ะชาวราศีสิงห์ค่ะ เขามีความรักความสุขความอบอุ่นให้กับคุณเขามี passion ให้กับคุณมากๆเลยนะคะชาวราศีสิงห์ อ่ะทีนี้เรามาดูว่า ในอนาคตความรักความสัมพันธ์คุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ขอสามใบค่ะครูบาอาจารย์ ในอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ แล้วหมอจะมาแยกแยะออกนะคะว่า อ่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่า Six of Wands หกไม้ แล้วก็ The Hangman นะคะ แล้วก็ สี่ดาบ อืม เกิดอะไรขึ้นหนอ แต่ทางฝั่งคนรักของคุณนะคะ เขารักคุณมาก เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่อนาคตความรักความสัมพันธ์ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เอ่อ ขอขยายไพ่ The Hangman ค่ะครูบาอาจารย์คะ The Hangman ขอ Clarify The Hangman ออกมาบอกอะไร กับอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์คะ อ่ะกระเด็นออกมาเลยเอาเลยไหม แต่เผอิญว่ามันกระเด็นออกมาเป็น The Death ค่ะ หมอก็เลยหยิบมาเลยเผื่อบางทีไพ่ใบนี้ อาจจะสื่ออะไรให้กับชาวราศีสิงห์ได้ทราบได้รู้และก็ได้บอกนะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางในการป้องกันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในชีวิตล่วงหน้าของคุณได้นั่นเองค่ะชาวราศีสิงห์คะ โอเคนะคะ อ่ะทีนี้ขอขยายไพ่ของสี่ดาบอีกหนึ่งใบนะคะ ขอขยายไพ่สี่ดาบอีกหนึ่งใบค่ะครูบาอาจารย์คะ สี่ดาบออกมาบอกอะไรกับอนาคตความรักความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์ ราชาเหรียญค่ะ ราชาเหรียญนะคะ อนาคตความรักความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์คะ หมอเห็นว่า ช่วงแรกก่อนหน้านี้พวกคุณก็มีความรักที่ดีต่อกันนะคะ สามารถที่จะสร้างความอุบความสุข ความอบอุ่น มีการวางแผนวางแผนอนาคตที่จะไปเจอไปเจอกันมีอนาคตที่ดีร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ว่า ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้หมอเห็นคุณ เหมือนจะมีพลังงานที่ค่อนข้างที่จะเป็น the toxic คล้ายๆกับว่าคุณ มีปัญหา มีการขัดแย้งกันนะคะ คิดมากคิดมาคิดสละตะแบบคุณก็ปล่อยวางคนนี้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณปล่อยวางเขาไม่ได้ อาจจะมีพันธะภาระผูกพันมีลูกด้วยกันมีอะไรร่วมกันมีความรักด้วยกัน มีข้อผูกมัดกัน มีข้อสัญญากัน นะคะ คุณปล่อยวางเขาไม่ได้ หรือเขานี่แหละจะปล่อยวางคุณไม่ได้นะไพ่สลับพลังงานกันได้นะคะ อ่ามันเป็น The Hangman แล้วก็ไพ่ของ The Death มีการจบการจากการสิ้นนะคะ หรือถ้าถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็คือมันจะเป็นสี่ดาบสี่ดาบคุณอาจจะพักจิตพักใจพักร่างพัก คือช่วงพฤศจิกานี้หมอเห็นชาวราศีสิงห์อาจจะ ออยู่ในช่วงของ ไม่เคลื่อนไหวกับความรักอะค่ะเป็นรู้สึกนิ่งเงียบ อ่าอยากจะพักจิตพักใจคิดสรตะคิดมากมายอยากจะ พักผ่อนกายพักผ่อนใจก็ได้นะคะเพราะว่าความรักของคุณมันดูเหมือนว่า มันเป็นสามดาบนะแต่แรกนะมันเป็นสามดาบมันเป็นความรักที่แบบ The Toxic มีสามเศร้าเป็นรักที่รักแทรกรักซ้อนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหนึ่งดึงรักแทรกรักซ้อนเข้ามาทำให้ความรักของคุณมันมีความผิดหวังเสียใจช้ำรัก แล้วก็ทำให้คุณได้ มันเหมือน คนรักของคุณหรือฝ่ายตรงข้ามคุณน่ะ เขาปกปิดซ่อนเร้นความรักของคุณเขาบอกคุณไม่หมดหรือว่าเขาอาจจะกระทำสิ่งที่ มันไม่น่ารักให้กับคุณนะทำให้คุณได้ รู้สึกเศร้าอ่ะเสียใจผิดหวังอ่ะนะ คุณก็คิดสตามากมายคุณก็ปล่อยวางเขาไม่ได้แหละถามว่าคุณปล่อยได้ไหมคุณวางได้ไหมคุณก็ไม่อยากวางอยากปล่อยแต่จริงๆแล้วคุณก็อยากออกมานะ คุณก็อยากออกมาคุณก็อยากจะ หาความสุขความอบอุ่นให้กับตัวเองสร้างพลังงานให้กับชีวิตตัวเองกับเงินกับงานซะมากกว่า นะ อืม แต่คุณนะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีความสุขความอบอุ่นนะคุณมีคุณเป็นคนที่มีฐานะดีอีกคนคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้นำคนมีธุรกิจส่วนตัวสูงมีฐานะดีมีการมั่นคงในชีวิตที่ดีอยู่นะคะแต่คุณขาดแค่ความรักนะชาวราศีสิงห์ คุณขาดแค่ความรักความรักของคุณมันทำให้คุณ มันทำให้คุณ ไม่โอเคนะคะ แต่เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องหน้าที่ของคุณหมอว่า คุณโอเคนะคะคุณอยู่ได้นะ คุณเป็นอะไรที่มี passion กับชีวิตของตัวเองได้ดีอ่ะ คุณมีความสามารถคุณเป็นคนเก่งนะชาวราศีสิงห์ คุณคุณ support แฟนได้ดีด้วยนะเรื่องเงินเรื่องงานคำปรึกษาคำแนะนำอุปถัมภ์ช่วยเหลืออะไรเนี่ยคุณช่วยเหลือได้ดีมากๆเลยนะคะชาวราศีสิงห์ อืมโอเค อ่าทีนี้หมอจะมาแยกออกว่าถ้าเป็นในกรณีที่ ห่างกันไปแล้วจบกันไปแล้วแยกกันไปแล้ว มันเป็นการทะเลาะกันมันเป็นการฝืดเคืองกันที่แบบหันหน้า คือหันหันหันออกไปหากันแล้วนะคือต่างคนต่างที่จะ ไม่คุยกันแล้วเนี่ยจะได้กลับคืนมาหากันไหมคะ จะได้กลับคืนมาหากันไหมจะได้กลับมารักกันไหมคะชาวราศีสิงห์คะสามใบค่ะครูบาอาจารย์คะ สามใบ The Emperor ค่ะ ใบที่สอง The Death มันจบแล้วจริงๆใช่ไหมคะ ใบที่สาม Six of Pentacles ยังมีการช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์ร่วมกันอยู่นะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณ ถ้าไม่ใช่คุณก็เขาอาจที่จะมาขอผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองกันอยู่นั่นเองค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ หมอเห็นว่าคุณก็ยังมีความเมตตาช่วยเหลือให้ความเอื้อเฟื้ออุปถัมภ์กันอยู่นั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์ ถ้าไม่ใช่คุณเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือเขาก็เขามาช่วยเหลือ มาช่วยเหลือเอื้อเฟื้อคุณนะอันนี้ไพ่สลับพลังงานกันเองได้นะคะ ไพ่สลับพลังงานกันได้นะให้คุณเอาไปสลับพลังงานกันเองนะคะ ว่ามันตรงกับคุณหรือว่าตรงกับพลังงานของคนรักของคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์คะ แต่หมอเห็นว่าไพ่ The Death มันไพ่ของการจบการจากการสิ้นกันไปแล้ว ขอขยายไพ่ของ The Death อีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบขอขยาย The Death ค่ะครูบาอาจารย์คะ ในการกลับมาครั้งนี้หมอเห็นว่าพวกคุณก็ยังที่ยังช่วงกิจการนี้ยังไม่ได้เห็นการกลับมาเลยนะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องการ ช่วยเหลือเรื่องเงินทองกันอยู่นั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์ ขอขยาย The Death ค่ะครูบาอาจารย์คะ The Death The Empress คือ คนที่คุณดิวอยู่ตอนนี้นะคะ หมอเห็นว่าพวกคุณอาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อนหน้านี้แล้ว อาจจะเคยรักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว The Empress เขาอาจจะเป็นภรรยาที่ดีที่สุดของคุณ หรือเขาอาจที่จะเป็นสามีที่ดีที่สุดของคุณนะคะ เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก เป็นคนที่คุณให้ความ อุปถัมภ์ช่วยเหลือ แล้วก็อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์แล้วก็ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้อ่าเป็นคนที่ มีความ perfect มีความ เป็นคนที่ให้การยอมรับนับหน้าถือตากับแวดวงสังคมได้ดีทีเดียวนะคะ เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็น สุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะ เป็นคนที่ ใจบุญให้ความรักทนุถนอมกับครอบครัวได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก เป็นผู้หญิงที่คุณ เป็นผู้ชายที่คุณ number one นะ ที่คุณที่คุณให้เขาอ่ะเป็น number one ของคุณเลยนะ เป็น เป็นคนที่คุณรัก เป็นคนที่ คุณให้ความเชื่อใจ มากๆเลยนะคะ คนนี้ แต่มันก็เป็นการจบไปแล้วจากไปแล้ว มันเป็นการสิ้นไปแล้ว ซึ่งคุณไม่สามารถที่จะ เอาเขากลับคืนมาได้ อ่ะ นี้ อันนี้มันเป็นช่วงปักเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นนะคะ หรือถ้าใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมออ้อยอีกว่าเขาจะกลับมา อ่า ในช่วงเดือนธันวามกรากุมภาเนี่ยกลับมาไหมคะหมอไหมครับหมอก็เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับหมอได้เลยนะคะ นะคะ เพราะว่าหมอเห็นช่วงนี้พฤศจิกาเขายังจะไม่กลับมานะคะ เขาก็ยังจะ อ่า อยู่ห่างจากคุณจบจากคุณแบบนี้ไปก่อนนะคะ ยังไม่เห็นการกลับมาเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ อืม แต่ก็จะช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองกันอยู่นะ ขอ อ่า ในเรื่องของ support ดูแลช่วยเหลือได้นะ ให้คำปรึกษาอะไรกันได้ แนะนำกันดีได้นะคะ The Emperor The Emperor นี่อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้หรือเป็นคุณก็ได้เนี่ยค่ะ Emperor เป็น เป็นคนที่ชอบความมั่นคงในชีวิตเรื่องงานนะเป็นคนบ้างานก็ได้นะ ชอบงานชอบ ความมั่นคงในชีวิต ถ้าจะพูดในทางลบก็คือ อ่ะเอาเอาทางดีก่อนไหม <laughs> ถ้าถ้าทางดีเขาจะเป็นคนที่ขยันอดทนเป็นคนที่ไม่เหน็ดเหนื่อยต่องานต่อการนะ เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มุ่งมั่นทะเยอทะยานกับเรื่องงานได้ดีเป็นคนที่ชอบ ไขว่คว้ากับชีวิตของตัวเองในเรื่องงานอยากจะประสบผลสำเร็จให้สูง อยากจะไขว่คว้ามีนู่นมีนั่นมีนี่ไม่พออยากจะเอาอีกอยากจะให้มันดีอยากจะลงเอยได้อีกขึ้นอีกอย่างเงี้ยคืออันนี้ คือทางดีในสิ่งที่ดีๆของเขานะหรือคุณนะ แต่ถ้าในทางลบนะในทางลบก็คือเขาเป็นคนที่ขออภัยนะคะหมอจะไม่ได้ หมอจะพูดแบบ ไม่ได้ออมคำพูดนะคือหมอจะไม่ออมคำพูดไม่เป็นนะ <laughs> อันนี้พูดไปเลยคือถ้ามองในทางลบนะ The Emperor เนี่ย ถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะจะเป็นคนลักษณะแบบ คนที่ จะไม่ได้มองความรักแบบ คือจะเอางานก่อนความรักอะค่ะคือจะมีงานมากกว่าความรักคือความรักเอาไว้อันดับรองนะเรื่องงานเรื่องเงินเขาจะไว้อันดับหนึ่งนะคะแล้วก็คนที่ค่อนข้างที่จะ เห็นแก่ตัวนิดๆอะนะไม่เยอะนะเห็นแก่ตัวนิดๆแบบว่า ในในเขารักตัวเองนะรักตัวเองมากกว่าแล้วก็คล้ายกับว่าเขา เขาจะมุ่งเรื่องงานนะเรื่องความรักนี่คือเป็นอันดับรองนะเขาก็จะเป็นค่อนข้างที่บ้างานแล้วก็ชอบฝักใฝ่ไขว่คว้าเกี่ยวกับเรื่องงานให้ชีวิตเขาอยู่ยังไงถึงจะมีความสุขชีวิตเขาอยู่ยังไงถึงจะ perfect ถึงจะ มีความเหลื่อมล้ำกับคนอื่นๆที่เป็นศัตรูเป็นคู่แข่งของเขาเขาจะพยายามที่จะเอาชนะให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ The Emperor นะคะ โอเค อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมออ้อยเข้ามาได้นะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า ปรากฏที่หน้าจอ ไอ ดี ไลน์ แล้วนะคะแถบสีแดงนะคะหรือจะโทรศัพท์ก็ได้ศูนย์ เก้า แปด หก หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะคะโทรเข้ามาปรึกษากับหมออ้อยได้เลยนะคะหมออ้อยแนะนำยินดีที่จะให้คำปรึกษากับทุกๆคนทุกๆชาว ทุกๆราศีนะก็เข้ามาติดต่อสอบถามเข้ามาจองคิวกันได้เลยนะคะไม่เกินสองชั่วโมงนะถ้าคิวไม่เยอะหมอก็จะจัดให้เลยนะคะหรือถ้าใครที่ อยากจะ เป็นดูแบบไลน์ ไลน์สดๆเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะก็โทรเข้ามาได้นะคะถ้าคิวว่างหมอก็จะจัดให้เลยถ้าไม่ว่างยังไงก็จะหนึ่งวันนะคะไม่เกินหนึ่งวันแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีสิงห์ได้ดูแบบนี้ได้เนื่องต่อ ต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยได้สร้างคลิปดีๆแบบนี้ให้ชาวราศีสิงห์ได้ดูต่อเนื่องได้เช่นกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้หมออ้อยก็ขอลาชาวราศีสิงห์ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย